อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ หก เกมแฟมิคอมในความทรงจำนะครับจะมีเกมอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่เกมแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน Description ครับผม เกมแรกครับกับเกมที่มีชื่อว่า Super Mario Brothers หรือ Super Mario Bros นั่นแหละนะครับ เกมผจญภัย Side Scrolling ครับ พัฒนาโดย Nintendo วางขายปี หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับ เราจะได้รับบทเป็นมาริโอและก็ลุยจิครับ ซึ่งลุยจิจะเป็นจอยสองนะฮะ ไปช่วยเหลือเจ้าหญิงพีชจากตัวร้ายตลอดกาลอย่างคุปะหรือว่าบาวเซอร์ในชื่ออังกฤษนะฮะ เราจะต้องเดินทางเก็บเห็ดเก็บดอกไม้ไฟนะครับ แล้วก็เก็บบล็อกหรือพลังชีวิตทำให้สามารถเล่นได้นานขึ้น และก็เกมนี้ครับสามารถทำการข้ามด่านเล่นได้ด้วยนะฮะ แต่ต้องยอมรับว่าสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยมันไม่ใช่เกมง่ายครับ ตายรัวๆเลยนะฮะ และถ้าคนไม่รู้เนี่ยมันจะเล่นไปตามด่านตรงๆ โดยที่คนไม่รู้ว่ามันสามารถข้ามด่านได้ ภาคหลังๆก็ถือว่าสนุกไปอีกแบบนะฮะสำหรับเกมมาริโอแต่ถ้าเกิดพูดถึงความคลาสสิกเนี่ยมันก็ต้องภาคนี้ครับผมสำหรับ Mario Bros ภาคแรกนะฮะ ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้ครับ เกมที่สองครับกับเกมที่มีชื่อว่า Excite Bike ครับ เกมขับมอเตอร์ไซค์วิบากแบบ Side Scrolling นะครับ พัฒนาโดย Nintendo วางขายปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เราจะต้องแข่งมอเตอร์ไซค์วิบากกับนักแข่งที่เป็นบอทโดยต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปข้างหน้ารวมไปถึงจะมีอุปสรรคต่างๆนะครับ อย่างพวกเนินเตี้ย และก็เนินสูงที่ทำให้รถเนี่ยสามารถเหินขึ้นไปอยู่บนที่สูงได้ แต่ว่าเวลาลงพื้นเนี่ยหรือว่า landing ก็ต้องลงพื้นดีๆด้วยนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยรถคว่ำหัวทิ่มและต้องวิ่งไปขึ้นรถใหม่ รวมไปถึงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์สามารถ overheat ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ speed นานเกินไป โดยตัวเกมเนี่ยจะมีอยู่ สอง โหมดครับ คือ Selection A ที่เป็นการแข่งคนเดียว และก็ Selection B ครับที่ต้องแข่งกับนักแข่งคนอื่นๆ สมัยนั้นถือเป็นเกมตลับที่สนุก เพราะว่าเกมมาเล่นกับความเร็ว และก็เกมมีหลายสนามให้แข่งด้วยนะครับทำให้เล่นได้เรื่อยๆเพลินๆ ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้ครับเกมที่สามครับกับเกมที่มีชื่อว่า Contra ครับ เกมยิงเดินข้าง Side Scrolling ครับจากทีมพัฒนาโคนามิวางขายปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะฮะ เราจะได้รับบทเป็นแลนซ์ครับที่มีต้นแบบมาจากซิลเวสเตอร์สตอโลนและก็บิลครับที่มีต้นแบบมาจากอาร์โนชวาสเนเกอร์นะครับที่ต้องไปกำจัดกลุ่มตัวร้าย Red Falcon ที่มีอาวุธสงครามทันสมัยที่ต้องการจะยึดเฮ้ยไม่ใช่ทำลายโลกครับแต่ว่าเบื้องหลังตัวร้ายของเกมนี้คือจักรพรรดิปีศาจชื่อว่าจาวาที่มาจากนอกโลกทำให้ทั้งแลนซ์และก็บิลต้องช่วยโลกใบนี้ไว้นะครับเกมต้องเดินเข้าไปยิง feel แบบ run and gun นะครับแต่สามารถเก็บปืนพิเศษที่ drop จากศัตรูหรือจาก item ที่ลอยไปมาในฉากได้เกมสามารถเล่นสองคนได้ครับพร้อมสามารถแกล้งดึงฉากกันได้แล้วก็ ต้องยอมรับนะครับว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมง่าย เพราะโดนทีเดียวตายนะครับ เกมก็เลยมีสูตร สามสิบ ตัวในตำนานนะครับ ก็คือบนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา B A Start เป็นอีกหนึ่งเกม Famicom ที่สนุกครับ และก็ยากมากๆในสมัยนั้นนะครับ ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้ครับอ่ะครึ่งทางกันนะครับ เกมต่อไปกับเกมที่ สี่ กับเกมที่มีชื่อว่า Donkey Kong Junior ครับ เกมผจญภัยผ่านด่านจากทีมพัฒนา Nintendo วางขายปี หนึ่งเก้าแปดสอง เราจะได้เล่นเป็น Donkey Kong Junior ครับ ที่ต้องไปช่วยเหลือ Donkey Kong จากการที่มาริโอที่เป็นตัวร้ายของเกมนี้ได้ขังเขาไว้นะฮะ ต้องทำการหลบศัตรู หลบสิ่งกีดขวาง และก็เก็บผลไม้เพื่อกำจัดศัตรู และก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเกมนี้มันจะมีประมาณ สี่ ด่านหลักนะครับ และก็จะจบเกมแบบปกติ แต่เกมก็จะมีเวอร์ชัน B ครับ ซึ่งจะเป็นเวอร์ชันที่ยากกว่าเดิมและด้วยความที่เป็นลิงเด็กนะครับ ถ้าโดนศัตรูหรือว่าตกจากที่สูงเนี่ย ก็จะถือว่าเสียพลังชีวิตทันทีด้วยนะฮะถือเป็นเกมที่ผมชอบเล่นตอนเด็กๆนะครับ เพราะว่าเกมมันจบไวดีครับผม แล้วก็ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้นะครับเกมที่ ห้า ครับผมกับเกมที่มีชื่อว่ายี่อากังฟูครับผม เกมต่อสู้ผ่านด่านจากทีมพัฒนาโคนามิ วางขายปี หนึ่งเก้าแปดห้า ครับ เราจะได้เล่นเป็นลีครับนักสู้กังฟู แต่ต้องต่อสู้กับคู่แข่งหลายรูปแบบเลยฮะ ทั้งคนถือกระบอง ทั้งคนปาดาวกระจาย คนเหวี่ยงโซ่พวกนี้นะฮะ ซึ่งตัวเกมหลักๆ จะมีทั้งหมด ห้า ด่านครับ พอเข้าด่าน หก ไปต้นไป มันก็จะเป็นด่านเดิมครับ แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือยากขึ้นนะ และเกมก็จะมีด่านโบนัส เพื่อเอาไว้เก็บคะแนนเพิ่มเติมด้วยนะฮะ เกมนี้ต้องใช้ฝีมือเยอะมากครับ ทั้งการจับจังหวะ การหาจังหวะเข้าไปเตะต่อย แล้วก็การหลบหลีกนะฮะ รวมไปถึงถ้าจบด่านโดยที่ไม่เสียเลือดเนี่ย ก็จะได้ Perfect Win ไปด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกม Famicom ที่ถือว่ายาก หัวร้อนแต่สนุกครับ ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้ครับแล้วก็เกมสุดท้ายครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Felix the Cat ครับ เกมผจญภัย Side Scrolling ครับ พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Hudson Soft วางขายปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ครับ ตัวเกมอิงจากการ์ตูนฝรั่งในชื่อเดียวกันนะครับ เราจะได้รับบทเป็นเฟลิกซ์ครับ ที่ต้องเอากระเป๋าวิเศษไปช่วยคิตตี้แฟนสาวของเขาที่ถูกศาสตราจารย์คลั่งลักพาตัวเธอไปนะฮะ ซึ่งกระเป๋าวิเศษของเฟลิกซ์เนี่ยสามารถโจมตีศัตรูได้นะครับ แต่ก็สามารถเก็บไอเทมรูปหัวใจนะครับ เพื่อสามารถแปลงร่างเป็นพาหนะต่างๆ ที่มันเก่งขึ้นกว่าเดิม เกมโดยรวมถือว่าสนุกและก็ท้าทายนะครับ เพราะเกมมีความหลากหลายทั้งศัตรูและก็ด่านในเกม อีกอย่างในเกมนี้มีการสู้บอสตอนช่วงท้ายด่านด้วยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเกมนี้คนอาจจะรู้จักกันน้อย เพราะไม่ได้ดังในหมู่ผู้เล่นไทยครับ แต่ตอนที่ผมได้เล่นเนี่ยก็ถือว่าสนุกและก็ชอบมากๆเลยนะครับ ใครสนใจก็ลองไปหามาเล่นกันได้ครับผม อันทั้งหมดนี้ก็คือ หก เกม Famicom ในความทรงจำของผมนะฮะ คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับผม ห้าสิบ บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ